วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักอะไรจากท้องทุ่งนาของเรา ไปจ้า เป็นพืชล้มลุก หมดฤดูกาลนี้หมดแล้วหมดเลยจนกว่าจะถึงฤดูกาลใหม่จ้ะ ระหว่างนี้ ชมบรรยากาศยามเช้าไปด้วยกันจ้ะ คือหนาวแล้ว ณ ขณะที่ถ่ายทำเป็นช่วงเวลา เกือบๆ 7 โมงเช้าจ้ะ เกือบๆ 7 โมงเช้า แสงอาทิตย์ยามเช้าโผล่พ้นทิวไม้แล้ว ทุกคนดูความสวยงาม ถามว่าต้นนี้คืออะไร ถ้าภาษาพื้นบ้านเรียก ผักอีตู่ป่า ผักอีตู่นา แล้วแต่พื้นที่จะเรียก แต่ถ้าชื่ออื่นๆ ก็จะกระต่ายจาม หรือการบูรป่า เป็นพืชที่มีกลิ่นหอมจ้ะ เป็นพืชล้มลุกนะ เนี่ยจ้ะ สวยงามมาก เป็นพืชล้มลุกจ้ะ เราก็จะเห็นหยดน้ำค้างเกาะ โอ้ สวยสวยสวย เกาะอยู่ตามใบแบบนี้ แล้วก็ดอกของเขาเนี่ย คือถ้าถ่ายทำ ณ ช่วงเวลาประมาณเที่ยงเนี่ยจ้ะ เราจะเห็นดอกสีม่วงๆ เนี่ย เดี๋ยวนี้จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนชมด้วย ก็จะเห็นดอกสีม่วงๆ เล็กๆ เนี่ย เขาเริ่มบาน เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมมาก หอมมากจ้ะ มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ถ้าอยู่บ้านเฮา เราจะเห็นหยดน้ำค้างเกาะอยู่บนดอกแบบนี้เลยจ้ะ โอ้ สวยงามอีหลี คนดู สวยงามจริงๆ เนี่ยจ้ะ โอ้ งาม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  ทุกคนดู เนี่ย คือถ้าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนี่ ก็คือเขาจะ เนี่ยจ้ะ เอาไปตากแดดก็ได้ หรือต้มสดก็ได้นะ เพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยจ้ะ ฤดูหนาวเนี่ย คนต่างจังหวัดเขาจะไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกมาก เพิ่นก็จะเอาไปต้มจ้ะ ต้มแล้วอาบ ต้มใช้เป็นน้ำอาบ มันจะกลิ่นหอมชื่นใจมาก เนี่ย คือมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆ จ้ะ ความหอม นี่แหละคือเหตุผลว่า คนเก่าคนแก่โบราณโบราณเพิ่นถึงบอกว่า เอิ้นผักอีตู่นา ผักอีตู่ป่า เพราะว่าจะมีความหอม คือผักอีตู่บ้าน หรือใบแมงลักเนี่ยจ้ะ มันก็จะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว คือพอพ้นฤดูนี้เนี่ย เราก็จะไม่เห็นอีกนะ จนกว่าจะถึงฤดูกาลหน้าค่ะ ก็คือเขาจะเริ่มงอกขึ้นมาใหม่ เพราะว่าอันเนี้ยพอเขาแก่ เมล็ดเนี่ยฝักของเขาก็จะอยู่ในนี้ เมล็ดอยู่ในนี้เขาก็จะร่วงลงไป พอร่วงลงไป พอฤดูกาลใหม่เนี่ยก็คือประมาณฤดูฝน ฝนตกลงมาเพิ่นก็จะเริ่มงอกขึ้นมา ก็จะเริ่มงอกขึ้นมาเอง ก็ถือว่าเป็นพืชที่มีอยู่ทั่วไปตามท้องทุ่งของเราจ้ะ ก็ จะว่าเป็นวัชพืชก็ได้ แต่เป็นวัชพืชที่ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ในแปลงนาข้าวเราสักเท่าไหร่จ้ะ เนี่ยก็ดู ชมบรรยากาศไปด้วย สวยงามมากๆจ้ะ ทีนี้ใกล้เที่ยงแล้ว เราจะไปเก็บบรรยากาศและ พาทุกคนไปดูความเปลี่ยนแปลงที่ต่างจากเมื่อเช้าจ้ะ อันนี้ก็คือตอนใกล้เที่ยงนะ ทุกคนสังเกตดูว่า ดอกเล็กๆของเขานะจ๊ะ ก็คือจะเริ่มบานแล้ว พอต้องแสงอาทิตย์ ดอกก็จะบาน เราก็จะเห็น สีสันสีม่วง แบบนี้ชัดเจนขึ้น ถ้าใครสังเกต กระต่ายจามหรือการบูรป่าเนี่ยจ้ะ เขาจะเป็นพืชล้มลุกที่ไม่แตกกิ่งนะ ไม่แตกกิ่งเลยจ้ะ ดูลักษณะของช่อดอกแล้วก็ลำต้นของเขาได้เลย ต้นก็จะไม่ได้สูงมาก ดังนั้นวันนี้จึงเป็นการถ่ายทำให้ทุกคนเห็นถึงความสวยงามของกระต่ายจาม การบูรป่า หรืออิตู่นา และอีกหลากหลายชื่อซึ่งเจ้าของคลิปจะลงไว้ให้ใต้คลิปจ้า ก็เป็นการถ่ายทำสองช่วงเวลา เพื่อให้ทุกคนเห็นถึงความสวยงามที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกมิตรภาพ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า